สวัสดีค่ะ พบกับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future นะคะ ในวันที่ สิบ ตุลาคม ห้าสี่ สำหรับในวันนี้นะคะ เรามาดู แนวโน้มเมื่อวานศุกร์กันก่อนนะคะ ราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์ก็ปิดลดลงไป หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าปิดลดลงไป สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้าจุดแปดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ สาเหตุก็เนื่องมาจาก Fitch Rating นะคะ ปรับลดอันดับเครดิต พันธบัตรรัฐบาลของอิตาลีลง หนึ่งลำดับนะคะ มาอยู่ที่ A บวกนะคะ แล้วก็ของสเปนเนี่ยลงสองขั้นนะคะ มาอยู่ที่ เอ เอ ลบนะคะ แล้วก็ความคืบหน้าในปัญหา หนี้ของยุโรปนะคะ ทางเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับแนวทางการเสริมสภาพคล่องให้กับภาคธนาคารของยุโรปนะคะ สาเหตุที่ทองลดลงมาก็เรื่องในจากที่ Fitch Rating ปรับลดอันดับเครดิตนั่นเอง ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมานะคะ ค่อนข้างดี ก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสามพัน ตำแหน่งนะคะ มากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่า ห้าหมื่น ตำแหน่งนะคะ แล้วก็อัตราการว่างงานเดือนกันยายนอยู่ที่ระดับ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะคะ ยอดกู้ยืมเงินของผู้บริโภคเดือนสิงหาคมของสหรัฐติดลดลงไป สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน เอฟ ดี ไอ หรือว่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเนี่ยก็ ติดลบลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ถือทองคำเท่าเดิมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ตันนะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนะคะ จากการที่ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้น แล้วก็ดาวโจนส์เนี่ยปิดลบลงไป ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบจุดสอง จุดนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ กราฟนะคะ การวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคนะคะ ถ้าเราดูกราฟ ในนี้ในราย สี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยมีแนวต้านแรกนะคะ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ส่วนกรอบในระยะสัปดาห์เนี่ยเรามองแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะคะ ตามที่เราเคยให้ไว้เดิมนะคะ ส่วนแนวรับนะคะ แนวรับแรกเนี่ยเรามองที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก นะคะ ก็คือใกล้กับจุดต่ำสุดของเมื่อวันศุกร์ที่ทำไว้นะคะ แล้วก็ถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แนวรับในระยะสัปดาห์เนี่ยเรามองที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ มองว่ามีโอกาสที่จะเป็น ไซด์เวย์อัพ ได้นะคะ เพราะว่าการแก้ไขปัญหาหนี้ของยุโรปเนี่ยเริ่มมีความคืบหน้านะคะ ภาพใน ระยะ วันนะคะในในในรายวันเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ราคาทองเคลื่อนไหวขึ้นลงเป็นลักษณะไซด์เวย์เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่ากลยุทธ์ตอนนี้เนี่ยก็คือขึ้นมา ให้ขายนะคะแล้วก็ลงมาให้ซื้อนะคะซื้อที่ไหนก็ซื้อที่บริเวณแนวรับนะคะขายที่ไหนก็คือขายบริเวณแนวต้าน ส่วนถ้าเราดูกราฟในรายวีคนะคะ เราก็จะเห็นว่า ราคาหลังจากที่ลดลงติดต่อกันสี่สัปดาห์นะคะแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเริ่มยืนได้นะคะแล้วก็ราคากำลังไต่ระดับอยู่บนเส้นสีม่วงนะคะบนเส้นสีม่วงเนี่ยเราจะเห็นว่ามีลักษณะเป็น sideway up นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำเรามองว่าเป็น sideway up นะคะกรอบความเคลื่อนไหวในระยะสัปดาห์มองแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะคะแล้วก็ในระยะสัปดาห์มองที่แนวรับ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ถัดไป หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ